ดูแลพระสงฆ์ยังไงอย่างเช่นประวัติศาสตร์ที่เล่ามาเนี่ย พ่อแม่ดูแลลูกยังไงถึงให้เป็นกษัตริย์ดูแลลูกยังไง จึงมีความเข้าใจในเรื่องการปกครองบ้านเมืองพระศาสนาสร้างวัดวาอารามศาสนามากมายอย่างนี้โยมก็จะได้ฟังต่อเนื่องวันพรุ่งนี้บ่ายแก่ๆอยู่ในจากการเพราะนั้น อาตมาถือโอกาสนี้เดินทางไปทำหน้าที่ ในฐานะสื่อโยมนะสื่อในส่วนที่เป็นพระสงฆ์ ที่แทรกเข้าไปในสู่ในวงการสื่อ เพราะนั้นก็พยายามจะใช้สื่อให้เป็นประโยชน์ในการเผยแผ่พระศาสนา ขอให้ช่วงการเดินทางของญาติโยม สร้างบารมีในครั้งนี้ จงเข้าถึง สิ่งที่ จะเข้าถึง อันพึงจะเข้าถึงได้ จนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์ทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
สาธุ เราได้สละกัปปิยภัณฑ์ถวาย พุทธเจ้าสรรเสริญ การถวาย ความอุปสัมภ์ภิกษุที่เดินทางไกล เราก็จะได้เดินทางไปณที่ต่างๆไม่ขัดไม่ข้องมีความสุขตลอดกาลนาน วันนี้เราได้ถวายกัปปิยภัณฑ์ในนามคณะดอกบัวกลางน้ำ ถวายหลวงปู่ แต่ถ้าอยู่พวกนี้ก็จะถวายเท่านี้เพราะเอิญไปเท่านี้เอาไปเท่านี้ก่อน นะ ถวายเป็นมูลค่า ห้าพัน บาท สาธุอ่ะ ตั้งนะโมสามจบถวายนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินัง วัตเมธานัง วัตถุทานัง ปัจจยทานัง สุโขทานัง อาสวัคยาวหัง นิพพานังโหโต
สาธุ
อ่าพี่พี่พี่ลุงมา พี่ลุงฮะเอาเถอะนะพี่ลุงคนสำคัญมามอบ อ่าอ่ามอบมอบ
ให้คำใสถ่ายภาพ
อ่า อ่าพี่พี่ก็พี่มหาถ่ายภาพอ่าพี่ลุงเป็นผู้รับมอบครับอ่าพี่ลุงมอบอ่าผมด้วยก็ได้
อาจารย์ด้วย
อ่าพี่ลุง อ่าเอออ่า อ่า ปู่รับครับ
สองห้าสาธุ
ครับถูกอันนี้เขามีไอ้ไอ้ไอ้ที่นวดของปู่ด้วย
อ๋อมีที่นวดของ
อยู่ในนี้นะ
โยมจิรวรรณ
เออของแม่ของแม่จิรวรรณ
พี่จิพี่จิแม่จิรวรรณ
เครื่องมือนวดใช่ไหม
อ่าก็มือนวด อ่าเรารับพรโดยโดยสังเขป
ด้วย
อ่ายืน
อำนาจ ของการถวายเครื่องอำนวยความสะดวก ซึ่งเป็นสิ่งสมมุติตามชาวโลกเขาสมมุติกันทั่วโลก ให้เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตเพื่อความหลุดพ้นทั้งในชาตินี้และชาติต่อไปจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์ ขอญาติโยมทุกท่านทุกคนได้รับอานิสงส์ ไปที่ไหนให้ขอให้เกิดสภาพคล่อง จะได้ติดขัดคำว่าไม่มีย่อมไม่มีอยู่ในชีวิต ทุกท่านทุกคนเป็นมหาเศรษฐีทุกคนเทอ
สาธุสัพพี
อิจิตังปจิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังเอวังโหตุอนุโมทามิ
สาธุสาธุสาธุ ขอตั้งกัลยาณจิตอธิษฐานอุทิศส่วนกุศลบุญญาบารมีที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมาแต่อดีตชาติปัจจุบันชาติ ขออุทิศส่วนพลานิสงส์ให้กับเจ้ากรรมนายเวรคุณบิดามารดาอุปัชฌายะและอาจารย์ท่านผู้ประการคุณทั้งหลายทุกผู้ทุกนาม ตลอดจนวิญญาณวีรบุรุษนักรบไทยวีรสตรีไทยกษัตริย์มหาราชไทยสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ทั่วอนันตจักรวาล มนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกอกนิฏฐพรหมโลกันตนรกอเวจีมหานรกสัตว์สองเท้าสี่เท้ามากเท้าไม่มีเท้า ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นนั้นอันมีท่านพระมหาธรรมราชาลิไทย สมเด็จพระสุมาณเถระรัตนรังกาทีปะมหาสามีเจ้า และสมเด็จพระศรีสัทธาราชจุฬามณี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในอาณาจักรสุโขทัยศรีสัชนาลัยกำแพงเพชร จงโปรดมาอนุโมทนาในบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำนี้โดยทั่วหน้ากันเทินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิชื่นใจ ชื่นใจชื่นใจ อ้าวกลับลา
อาจารย์ต้องมีรอยยิ้มด้วย
<laughs> กลับลา
อ้าวมาพร้อมๆกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นี่นี่เราถ่ายภาพหมดแล้วใช่ไหมพี่มหาที่ที่เราภาวนานี่ถ่ายหมดแล้วใช่ไหม อ่าหลวงปู่หันมาที่นี่โยมจะกราบลาเอากราบท่านสามครั้ง เอากราบ กราบ กราบ ห้ามไปแวะฉันกาแฟตรงไหนนะ เนี่ยเขาสั่งไว้เด็ดขาดเลยเนี่ย
ขาดเลยนะ
เออ <laughs> ไปเราดีใจนะมีหลวงปู่เป็นเพื่อน